สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่องwahwah วันนี้เราก็จะมีเรื่องราวหรือข่าวคราวอะไรมาเล่าสู่กันฟังมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ เรียกว่าก็ยังเป็นมหากาพย์นะคะ ระหว่างศึกสีกากีระหว่างบิ๊กสองบิ๊กนั่นก็คือบิ๊กเต่าแล้วก็บิ๊กโจ๊กนั่นเอง ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็เปิดหน้าชนกันแล้วนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็สืบเนื่องมาจากพลตำรวจตรีทินกรรังมาศรองผบชนเข้ายื่นคำร้องต่อศาลอาญาให้ออกหมายจับผู้ต้องหาห้ารายประกอบด้วยตำรวจสี่นายและพลเรือหนึ่งรายเนื่องจากมีหลักฐานเส้นทางการเงินโยงมาจากเว็บพนัน บี เอ็น เค Master นะคะซึ่งหรือเรียกว่าเว็บพนันของมินนี่นั่นเองค่ะจำนวนนี้ก็มีชื่อของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรวมอยู่ด้วย และในการแจ้งข้อกล่าวหานั้นก็คือกระทำผิดข้อหาสมคบคิดกันกระทำความผิดฐานฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินเป็นการขยายผลจากคดีที่สน.เตาปูนเคยดำเนินคดีกับพตท.คริสปิยเกตตำรวจพ่อบ้านของบิ๊กโจ๊กกับพวกเมื่อเดือนธันวาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากมีเส้นทางเงินของเว็บพนันเดียวกันนี้เป็นหลักฐานสำคัญหลังจากได้รับการร้องเรียนแล้วก็หมายจับจากตำรวจศาลก็เรียกประชุมด่วนทันทีพิจารณาถึงพยานหลักฐานที่ทางทีมสอบสวนแนบมาสุดท้ายก็มีมติให้ออกหมายจับตำรวจสามนายนำโดยตำรวจยศพตอกับพลเรือนอีกหนึ่งคนยกเว้นในส่วนของบิ๊กโจ๊กคนเดียวนะคะศาลเห็นว่าเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงให้แก้จากการออกหมายจับเป็นการออกหมายเรียกแทนเพื่อเป็นการให้เกียรติคนระดับรองผบตรโดยให้บิ๊กโจ๊กไปมอบตัวรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.เตาปูนตามหมายเรียก และในเรื่องนี้เองนะคะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วหรือว่าบิ๊กเต่าของเราก็มั่นใจพยานหลักฐานคดีเว็บพนันมินนี่ล่าสุดก็ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษบิ๊กโจ๊กร่วมกับพวกห้าคนผิดม หนึ่งห้าเจ็ด และม หนึ่งสี่เก้า พบเส้นทางเงินจากบัญชีม้าโอนเข้าเครือข่ายที่เกี่ยวข้องอีกสามร้อยกว่าล้านบาทพร้อมทำหนังสือถึงปปช.ให้ส่งสำนวนกลับมาที่ตำรวจด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะบิ๊กเต่าเองก็ยอมรับว่ามีหลักฐานชัดเจนเชื่อมโยงไปถึงบิ๊กโจ๊กเช่นรายการเดินบัญชีหรือ statement ที่แสดงให้เห็นถึงการโอนเงินไปยังกลุ่มต่างๆจากบัญชีม้า สี่ถึงห้า บัญชีเว็บพนันรวมกว่าสามร้อยล้านและ จำนวนมากกว่าครึ่งถูกโอนไปในเส้นทางเงินของตำรวจระดับสูงและกระจายไปยังครอบครัวเพื่อให้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันยืนยันไม่มีการกลั่นแกล้งหรือรังแกบุคคลใดโดยให้พนักงานอัยการมาเป็นที่ปรึกษาการทำคดีด้วยเพราะเรื่องนี้กระทบต่อสำนักงานตำรวจเช่นกันค่ะ ตรงนี้นะคะบิ๊กโจ๊กเองก็ได้ออกมาแก้ต่างว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการดิสเครดิตให้ได้รับความเสื่อมเสียมีผู้อยู่เบื้องหลังชี้นำคล้ายเป็นผู้ประพันธ์บทละครแม้จะดูงานด้านความมั่นคงแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปราบปรามเว็บพนันโดยตรงดังนั้นจะได้รับประโยชน์จากกลุ่มผิดกฎหมายได้อย่างไรเพราะไม่มีอำนาจในการเรียกรับเงินหรือเจรจาต่อรองเรื่องทั้งหมดเป็นปัญหาความขัดแย้งภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้น และล่าสุดเมื่อวานนะคะบิ๊กโจ๊กเองก็ได้ส่งทนายความฟ้องบิ๊กเต่าข้อหาหมิ่นประมาทหลังได้ให้ความเห็นในสำนวนผ่านสื่อเผยเตรียมแถลงเปิดเส้นทางเงินถึงใครบ้างเชื่องานนี้มีสะเทือนตายหมู่อย่างที่รองผบ.ตร.เคยพูดเอาไว้ ทางด้านทนายความของบิ๊กโจ๊กได้กล่าวว่าความจริงแล้วข้อมูลที่ทางด้านบิ๊กเต่านะคะได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนและรายการทีวีชื่อดังสื่อมวลชนสามารถติดตามได้จากข่าวหรือมีข้อความที่ไม่สมควรนำมาพูดเพราะเป็นถ้อยคำในสำนวนและเกินเลยออกมาเยอะทำให้ทางด้านของบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยได้รับความเสียหายจึงได้มอบหมายให้ตนในฐานะทีมทนายความนำเรื่องมายื่นฟ้องต่อศาลในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาฟ้องสองกรรมซึ่งทางฝ่ายกฎหมายได้พิจารณาดูแล้วถ้อยคำดังกล่าวเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา และตรงนี้นะคะทางด้านนักข่าวได้ถามกับทางด้านทนายของบิ๊กโจ๊กว่าได้พูดจริงหรือไม่ว่าถ้าพูดหรือว่าแฉออกมาอาจตายหมู่ทั้งหมดจริงหรือไม่ซึ่งทนายเองนะคะก็ได้พยักหน้าพร้อมกล่าวว่าประมาณนั้นนะคะทั้งนี้นะคะเราก็จะมีคลิปเสียงของทางด้านบิ๊กโจ๊กแล้วก็บิ๊กเต่าที่ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะมาให้ได้ฟังกันนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะต้องขอบคุณแหล่งที่มาจากอมรินทร์ทีวีช่องแปดไทยรัฐทีวีด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
เอกธนาชูวงศ์เนี่ยท่านเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้ว แล้วก็ทำอะไรละเอียดรอบคอบนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเราไม่ไม่ได้กลั่นแกล้งใครนะครับแล้วนโยบายของท่านผบตรก็ไม่ได้กลั่นแกล้งใครก็ว่าไปตามตัวบทกฎหมายใครผิดก็รับไปนะครับใครไม่ผิดก็ใครไปกลั่นแกล้งก็ถูกฟ้องร้องนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่เอาชีวิตราชการไปเสี่ยงหรอกเพราะผมก็อีกประมาณสักหกปีเจ็ดปีผมก็เกษียณแล้วนะครับไม่ไม่เอาเรื่องไปพันหัวหรอกแต่เราจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะนะให้ไม่ไม่ให้เป็นคือเราต้องการรักษาองค์กรของเรานะครับถ้าถ้าถ้ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยไม่มาข่มขู่เจ้าหน้าที่ไม่มาข่มขู่จะฟ้องจะนู่นจะนี่นะครับทำให้เจ้าหน้าที่ได้หวั่นไหวหรือไม่มาทำร้ายองค์กรนะครับถ้าทำร้ายพวกผมอย่างเดียวไม่ไรแต่ทำร้ายองค์กรเนี่ยพวกผมบอกเลยว่าผมไม่ยอมแล้วผมจะเดินหน้าชนทุกรูปแบบนะครับแต่จะชนด้วยหลักฐานและความถูกต้องไม่ได้ก้าวร้าวไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับโปรดอย่าทำร้ายองค์กรเลยนะครับโปรดอย่าทรยศองค์กรตัวเองนะครับเหมือน เหมือนที่ท่านทรยศเจ้านายมาแล้วหลายๆคนนะครับ
อันนี้ถือเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในตลอดนะคะ
ไม่ใช่มันเป็นเรื่องพยานหลักฐานบอกเลยไม่มีไม่มีไม่กลั่นแกล้งใครนะครับผมเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับตรวจสอบประวัติได้ไม่กลั่นแกล้งใครแล้วก็ไม่นิยมเรื่องการกลั่นแกล้งนะครับไม่เอานะครับเอาผมไม่รู้ว่าทำไมต้องโดนจากเขาเขาเป็นคนที่รู้ดีที่สุดนะพยานหลักฐานต้องขอบคุณน้องๆที่โดนดำเนินคดีด้วยที่เก็บพยานหลักฐานไว้ทุกขั้นตอนทุกวิธีการจดละเอียดยิบนะผมบอกว่าต้องขอบคุณน้องๆผมผมสงสารน้องๆทุกคนที่เข้ามายุ่งกับคดีนี้แล้วต้องพันไปด้วยผมว่าเขาขึ้นเรือลำผิดนะเรือลำผิดนะแล้วผมเชื่อว่าเรือลำนี้กำลังจะล่มนะครับผมสงสารถ้าเขาไปขึ้นเรือที่ลำถูกเขาซื้อลอตเตอรี่ที่มันเข้าถูกทางเนี่ยผมว่าเขาจะเจริญก้าวหน้านะครับผมไม่อยากทำร้ายแต่ผมเชื่อว่าลูกน้องกลุ่มนี้ต้องทำตามผู้บัญชาไม่กล้าบิดผิวแม้แต่เล็กน้อยมีอะไรก็ทำงานเป็นขั้นเป็นตอนละเอียดนะค่าใช้จ่ายทุกอย่างนี่ต้องเป๊ะนะครับมันเป็นการบันทึกข้อมูลรายละเอียดของการกระทำความผิดไว้ชัดเจนทุกขั้นทุกตอนทุกเดือนนะครับ
นะครับมันมี ผู้ถูกออกหมายจับรบกวนให้ท่านอธิบายในในประเด็นเมื่อวานนี้นะครับ
อันนี้ผมผมอย่างนี้นะครับผมต้องเรียนนิดนึงว่า ในเรื่องนี้เนี่ย ผมวันนี้ผมมอบให้ทนายเขาไปแถลงเมื่อวานแล้วนะครับนะแล้วผมก็ต้องเรียนว่า ผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับนะเพราะว่า ผมไม่ได้มีความผิดนะครับนะแล้วผมก็เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่มีการออกหมายจับผมนะครับนะเพราะเมื่อวานศาลเพิกถอนหมายจับนะแล้ววันนี้ก็ยังไม่มีการออกหมายเรียกอะไรทั้งสิ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องเรียกว่ากระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นปปชต่างๆกำลังทำงานอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมแล้วก็จะไม่ไปก้าวก่ายไม่ไปแทรกแซงนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้การทำงานผมก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่องปกตินะครับนะวันนี้ผมมองว่า เราเอาเวลามาคิดมาทำงานเนี่ยเพื่อตำรวจเพื่อองค์กรนะครับแล้วก็เพื่อพี่น้องประชาชนดีกว่านะครับนี่เดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะไปเขาคิชฌกูฏนะครับนะเพราะอย่าลืมว่าวันนี้เราเปิดเขาแล้วนะครับนะครับ
ขั้นตอนในส่วนของหากมีการออกหมายเรียกเนี่ยขั้นตอนของการพนักงานสอบสวนมันจะต้องดำเนินการอย่างไรกับท่านช่วยอธิบายมา
อย่างนี้เดี๋ยวอย่างนี้ได้ไหมครับเดี๋ยวเอ่อเอ่อเดี๋ยวผมจะให้ทนายความเขาแถลงรวมอีกทีหนึ่งนะอ่านะครับเพราะว่าผมพูดไปมันก็จะยืดเยื้ออีกนะครับนะเอาไปว่าอย่างนี้คือผมจะไม่ไม่ไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันนะแต่ผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะและผมก็เชื่อมั่นในเอ่อในในการทำงานของผมนะนะว่าผมทำงานเนี่ยเอ่อผมปราบปรามจับกุมมาตลอดนะครับนะผมไม่มีเกี่ยวข้องพัวพันเรื่องประเภทนี้นะครับ
แต่ดูเหมือนว่าคำสั่งของบตรเนี่ย ทุกฝ่ายต้องยุติแต่ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยุติจะทำให้ให้ท่านเนี่ยยุยุยั่วยุให้ท่านเนี่ยจะต้องมาชี้แจงอะไรไหม
ผมผมวันนี้ เอ่อในเรื่องคดีเหมือนที่ผมเรียนพี่นะฮะว่า คือผมไม่กังวลนะเพราะผมเชื่อมั่นศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมนะเอ่อวันนี้ปปชเขาก็มีมติต่างๆไปแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อทุกอย่างก็ต้องเดินตามกลไกของกระบวนการยุติธรรมส่วนผมเนี่ยมีหน้าที่ทำงานให้ประชาชนเอ่อให้ตำรวจพี่น้องตำรวจอย่างเดียววันนี้เห็นไหมครับว่าวันนี้เอ่อตำรวจเนี่ยทำงานอย่างหนักหน่วงนะวันนี้สิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือการเอ่อให้ขวัญกำลังใจเขานะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเอาสมองเอาเวลามาคิดเรื่องอย่างนี้